สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันที่ 6 นะครับ พฤษภาคมนะครับพศ 2566 นะครับ เดือน 5 นะครับ แอดคิมเขียนผิดเดี๋ยวพี่น้องท้วงกันนะครับ เดือน 5 นะครับ 6 พฤษภาคม พศ 2566 นะครับ กับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ตัวเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นรูด 5 กับ 8 นะครับเมื่อวานก็ให้เน้นอยู่ที่ 2 กับ 6 นะครับ ก็ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังนะครับ ก็ นะครับมานะครับสำหรับ 2 ก็มา 2 7 ตัวเจาะนะครับ 3 2 นะครับรอบพิเศษนะครับสำหรับ 6 ก็มา 6 4 นะครับในรอบ เฉพาะกิจในรอบปกตินะครับ แล้วก็มา 72 นะครับ VIP นะครับก็เข้า3น้อยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับ ก็คือ 5 กับ 8 นะครับสำหรับ 5 นะครับ เจาะ 4 คู่นะครับ จะมี 0 5 1 5 3 5 แล้วก็ 6 5 นะครับสำหรับ 8 ก็จะมี 0 8 8 1 8 4 แล้วก็ 8 5 นะครับสำหรับ 3 ตัวเด่นนะครับ ก็จะมี 8 8 5 นะครับ 4 4 8 1 8 9 นะครับ แล้วก็ 5 6 8 2 7 8 นะครับสำหรับ 5 ก็จะเป็นสายเบิ้ลนะครับ ก็จะเป็น 55 นะครับอย่าลืม 55 88 77 11 สำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ 6 นะครับ พฤษภาคมนะครับ พศ 2566 นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมิน ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ก่อนหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผม สวัสดีครับ